จุดเริ่มต้นของผมเนี่ยผมเริ่มจากผอมมากๆผมหนัก ห้าสิบห้า และตอนนั้นผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครับ ส่วนตัวผมชอบในการเล่นกีฬาอยู่แล้วแล้วเพื่อนก็เริ่มชักจูงไปเล่นฟิตเนสครับผมก็เลยโอเคตกลงก็เริ่มเล่นกับเพื่อนณปัจจุบันผมได้ทำงานในวงการใช่ไหมฮะมันก็จะมีบทบาทที่เข้ามาทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลงร่างกายอะไรเงี้ยผมโชคดีมากที่ได้ออมรอนเข้ามาเป็นตัวช่วยในการทำให้ผมวัดปริมาณกล้ามเนื้อปริมาณน้ำหนักปริมาณไขมันครับสามารถเช็คข้อมูลพวกนี้ได้แม่นยำมากครับเพราะว่าตัวนี้มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด แปด จุดครับและวัดเร็วมากเพียงแค่ สิบเอ็ด วินาทีก็รู้ผลแล้วครับ ผลที่ผมชั่งมาทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเช็คได้จากในแอปพลิเคชัน Omron Connect ได้เลย ผลทุกอย่างมันก็จะอยู่ในข้อมูลโทรศัพท์เราเลยครับว่าเรามีปริมาณไขมันเท่าไหร่แล้วเราสามารถแชร์ให้เพื่อนได้ด้วยแชร์ให้กับเทรนเนอร์ดูว่าเราควรจะเพิ่มตรงไหนลดทอนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อไหร่ที่เราขึ้นไปชั่งปุ๊บมันจะสะสมแต้มไว้ครับ แล้วแต้มที่เราที่เราสะสมในทุกๆวันเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกกับ voucher ก็ค่อนข้างที่ทำให้เราแบบสนุกเพลิดเพลินไปกับการชั่งน้ำหนักด้วยครับ ก่อนหน้านี้คือผมก็ชั่งแต่น้ำหนักอย่างเดียวผมไม่รู้หรอกว่า <laughs> แต่ชั่งตัวเดียวเนี่ยมันสามารถแบบวัดมวลกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้ได้ด้วยเออก็ผมโชคดีที่เพื่อนๆแนะนำให้ผมรู้จักกับแบรนด์ออมรอนครับก็ออมรอนเป็นแบรนด์ที่ครอบครัว The Face มั่นใจเลือกใช้ครับ ออกกำลังกายด้วยความสนุกอย่าฝืนเกินไปนะครับให้อยู่ภายใต้ limit ของตัวเองนะครับอยากให้ทุกคนมารู้จักกับออมรอนครับเหมือนแบบเราได้ออกกำลังกายทางลัดแล้วก็มีหลักสูตรเร่งรัดที่แบบจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ